อยู่ๆแมววัดตัวนั้นก็จ้องเขม็งไปที่ความว่างเปล่า ราวกับเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครเห็น jaothong แมววัดขี้เซาที่ไม่เคยสนใจอะไร แต่คืนนี้มันกลับลุกพรวดพราดพร้อมขนที่ตั้งชัน พระอาจารย์ที่กำลังกวาดลานวัดถึงกับแปลกใจ เงาดำทะมึนเริ่มคืบคลานจากมุมมืด พยายามจะเข้าไปในโบสถ์ที่เก็บของมีค่า jaothong ขู่ฟ่อ เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากลำคอเล็กๆ มันกระโดดเข้าใส่เงานั้นอย่างไม่เกรงกลัว เงาพิศวงกรีดร้องก่อนจะสลายไป ทิ้งไว้แค่ความเย็นยะเยือก ไม่ใช่โจร แต่เป็นวิญญาณร้ายที่แฝงกายเข้ามา พระอาจารย์เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ตระหนักว่าแมวตัวนี้ไม่ธรรมดา jaothong ได้ไม่สู้กับมนุษย์ แต่มันกำลังปกป้องวัดจากสิ่งชั่วร้ายที่มองไม่เห็น ตั้งแต่นั้นมา jaothong ก็กลายเป็นผู้พิทักษ์วัดที่มองไม่เห็น คอยปัดเป่าภัยร้ายที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ทุกคนคิดว่ามันแค่นอน แต่จริงๆ แล้วมันกำลังทำงานสำคัญที่สุด ปกป้องพุทธสถานจากภยันตรายที่ไม่มีใครรู้ถึงการมีอยู่ของมัน แมววัดตัวนี้คือวีรบุรุษที่แท้จริง